สวัสดี นักเรียนชั้นป สอง โรงเรียนเทศบาลวัดศาลาปูน วันนี้พบกับคุณครูสุเทพนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่อง สัญลักษณ์และป้ายเตือนนะครับ อยู่ในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าป้ายเตือนมีอะไรบ้างนะครับ ป้ายแรกนะครับ ระวังลื่นนะครับ ความหมายของมันก็คือระวังลื่นนะครับ นักเรียนจะสังเกตได้ว่า สัญลักษณ์แบบนี้นักเรียนจะไปเห็นที่ไหนได้บ้างอ่านักเรียนจะเห็นที่ไหนได้บ้าง เช่น นักเรียนเคยไปห้างสรรพสินค้า หรือสถานที่ต่างๆ สถานที่ราชการนะครับ เวลามีแม่บ้านนะครับ มาทำความสะอาด เขาก็จะนำป้ายแบบนี้มาวางไว้นะครับ ตรงที่เขาทำความสะอาด หรือตรงที่เขาถูอยู่นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อไม่ให้เราเดินเข้าไปข้างใน ตรงที่เขากำลังทำความสะอาด ถ้าเราเดินเข้าไปนะครับ เราก็อาจจะเกิดการลื่นนะครับ เกิดอันตรายได้นะครับ วิธีปฏิบัติตนก็คือ ห้ามเดินเข้าไปใกล้บริเวณนั้นนะครับ และให้เดินเลี่ยงไป ให้เดินเลี่ยงไปในเส้นทางอื่นนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอันตราย ต่อไปครับ อ่า สัญลักษณ์ห้ามสูบบุหรี่นะครับ ความหมายของมันก็คือห้ามสูบบุหรี่ นักเรียนจะเห็นป้ายแบบนี้ที่ไหนบ้าง นักเรียนจะเห็นป้ายแบบนี้ที่ไหนบ้างครับ นักเรียนจะเห็นบริเวณสวนสาธารณะ หรือสถานที่ราชการต่างๆนะครับ ที่เขาห้ามสูบบุหรี่ เพราะเป็นสถานที่ของทุกคนที่ไปใช้งาน เช่นเราออกกำลังกายในที่สาธารณะนะครับ เราไปติดต่อราชการในสถานที่ราชการ เขาก็จะมีป้ายนี้ติดไว้เพื่อไม่ให้คนมาสูบบุหรี่ วิธีปฏิบัติตนของเราก็คือ ห้ามสูบบุหรี่บริเวณนี้นะครับ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามสูบบุหรี่ในบริเวณแถวนี้นะครับ แต่นักเรียนคงไม่สูบอยู่แล้ว อ่าครูรู้ ต่อไปนะครับ ไปต่อไป อ่า ระวังสุนัขดุ นะครับความหมายของมันก็คือห้า ความหมายมันก็คือระวังสุนัขดุนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็น ป้ายเตือนนี้ที่ไหนได้บ้างอ่า ป้ายเตือนนี้นะครับ อาจจะอยู่ตามบ้านหรืออาจจะอยู่ในสถานที่ต่างๆที่ เจ้าของเลี้ยงสุนัขแล้วสุนัขดุเขาเลยติดป้ายเตือนไว้นะครับเพื่อไม่ให้เราเข้าไปใกล้ นะครับแล้วโดนสุนัขกัด นะครับสุนัขทำร้ายวิธีปฏิบัติตนก็คือ ให้เดินระวังแถวนี้เพราะสุนัขดุอ่าให้เดินระวังแถวนี้หรือเดินเลี่ยงไปในทิศทางอื่นเลี่ยงไปที่อื่นนะครับเพื่อป้องกันอันตรายหรือป้องกันระวังสุนัขกัดนะครับต่อไปครับ อ่า ป้ายไฟฟ้าแรงสูงนะครับความหมายของมันก็คือไฟฟ้าแรงสูงนักเรียนจะสังเกตได้ว่า ในป้ายนะครับ ในป้ายสามเหลี่ยมนี้จะมีรูปสายฟ้าเห็นไหมรูปสายฟ้าแล้วมีลูกศรพุ่งมาข้างล่างก็คือ ไฟจะช็อตลงมาข้างล่างนั่นเองนะครับ นักเรียนจะเห็น ป้ายนี้ตามไหนบ้างแถวไหนบ้างนะครับนักเรียนจะเห็นป้ายนี้ตามบริเวณอ่าเสาไฟหรือ โรงงานหรือสถานที่ต่างๆที่ มีไฟฟ้าแรงสูงเป็นจำนวนมากนะครับวิธีปฏิบัติตนก็คือ ให้ระวังบริเวณนั้น มีกระแสไฟฟ้าแรงสูงหรือเป็นสถานที่ที่เราไม่ควรเข้าไปยุ่งนั่นเองอ่า ต่อไปนะครับ ระวังวัตถุไวไฟ นะครับความหมายของมันก็คือ ให้ระวังวัตถุไวไฟนักเรียนจะสังเกตในป้ายสามเหลี่ยมนี้ จะมีไฟอยู่ข้างในเห็นไหม มีไฟอยู่ข้างใน นักเรียนจะ เห็นหรือเจอป้ายนี้ที่ไหนได้บ้างอ่าระวังวัตถุไวไฟ นักเรียนเคยเห็นกระป๋อง ที่เป็นกระป๋องสีไหมครับอ่ากระป๋องสีก็จะเป็นวัตถุไวไฟหรือว่าห้ามเอาไปเผาไฟนั่นเองกระป๋องสีหรือ แก๊สถังแก๊สก็จะเป็นมีสัญลักษณ์นี้เป็นวัตถุไวไฟหรือ ปั๊มน้ำมัน อ่าปั๊มน้ำมันก็จะเป็นสัญลักษณ์นี้เตือนไว้ว่าแถวนี้มีวัตถุไวไฟนะครับวิธีปฏิบัติตนคือให้ระวังบริเวณนั้นมีวัตถุไวไฟก็คือ ห้ามเข้าไปยุ่งแถวนั้นนะครับห้ามเข้าไปยุ่งแถวนั้นเพราะแถวนั้นมีวัตถุไวไฟ อ่าก็จบแล้ว